เสด็จย่าเพคะหม่อมฉันพงคิรีเป็นเมียของเสด็จพี่บวรเพคะ
หม่อมฉันสีปากไพ่ก็เป็นเมียเช่นกันเพคะ
หม่อมฉันสีไว้โอ้
สี
สีไว้ ก็เป็นเมียอีก คนหนึ่งคือกันเพคะ เมียเพคะ
สวยลูกสะใภ้
เสด็จพี่ ว่าให้เก่งก่อนฟังดูนั่งทั้งสาม คือว่ามาแบบนั้นเพคะ
เกี่ยงก่อน แม่นโกหกไปก็จะบ่มีประโยชน์ต่อไป นางทั้งสามนี่ นางทั้งสามนี่แหละเป็นผู้ที่มีพระคุณพาเขาออกจากป่า ก็เลยว่าอยากได้นางทั้งสามนี่ มาเป็นเมียสนอก เกียงไก่รับได้บ่ เกียงก่อน จะได้มันก็เป็นเมียของพี่แล้ว
คือว่าหลับใดจังสันเอีย
มากกับบ่ให้เทียบเท่าดอก กับบ่ให้เทียบเท่า พระมเหสีสุดที่รักของพี่ดอก
เสด็จพี่ นางทั้งสามคนนี้ ว่าสิมาเป็นเมียเสด็จพี่ เกียงก่อนง่วง ว่ามีบุญคุณเสด็จพี่เสมาเป็นเมียสันติวัสันติเพคะ
แม่นละล่ะ พี่เจ้านางทั้งสามนี่มาเป็นเมียของพี่ เกียงก่อนบ่ต้องตกใจ เกียงก่อนยังเป็นพระมเหสีที่ยืนหนึ่งอยู่ในใจของพี่เสมอไป
คือว่าบ่มีเมีย คือว่าบ่มีเมีย
บ่ต้องเป็นห่วงดอก เอ๊ แต่ว่ามื้อนี้พี่เดินทางมาหลายวัน
บ่พอใจปานใดดอก
พี่เมื่อย
บ่มีเมีย
พี่อยากเขาพักผ่อนแล้วไหมล่ะเกียงก่อน
เกียงก่อนยังบ่ให้เสด็จพี่พักผ่อนดอกเพคะ เกียงก่อนขอถามลูกทั้งสองคนของเกียงก่อนก่อน ว่าเกียงก่อนน่ะ สิยอมรับสามคนเนี่ยมาเป็นเมียอีกคนหนึ่งมาเป็นเมียอีกบ่ กงศีลสายพิน ลูกหลาของแม่
ครับเสด็จแม่
เสด็จแม่
พ่อของเจ้าว่าสิเอาสามคนเนี่ย มาเป็นเมียของพ่อของเจ้าอีก พวกเจ้าสิยอมบ่ลูก
สายพินกับพี่กงศิลคงสิบ่ขาดอีหยังดอกค่ะเสด็จแม่
อืม
ก็แล้วแต่เสด็จพ่อเพิ่นนั่นละ
คืออยู่
แต่ขนาดสายพินกับกงศิลยังบ่เป็นหยังเกียงก่อนบ่เป็นหยังดอก อยู่ก็อยู่น้ำกันพี่บ่มีใจปันบ่ได้บ่ต้องคิดเรื่องยากดอกเกียงก่อน
แล้วเสด็จพี่สิให้เกียงก่อนกับสายพินกงศิลไปยุ่งมองใดเสด็จพี่
อีสองคนนั่นก็บ่เว้าหยังสู่เฮาฟัง อีตุ่มดี
จะไปอยู่หม่องใดกันเรา ว่างนี่เด็ว่างแห่งนี้ก็เป็นของเจ้า ลูกกองศิลสายพิน คนที่สิเป็น สืบตระกูลยืนหนึ่ง อยู่ในนี่ก็แม่น กับพวกเจ้าทั้งนั้นเลย
บัดนั้นแต่ว่าบ่มีเมียบ่มีเมีย
เสด็จพี่
ผู้ชายเขาต้องอดเอาก่อนนะพี่อดบ่
ขั้นว่าจังสันเกียงก่อนกับสิยอมรับน้ำเสด็จพี่ละเพคะ
ตามนั่นตีตามแม่ก่อน
แต่ว่านางทั้งสามสิมาเป็นเมียเสด็จพี่ก็ต้องให้เกียรติเกียงก่อนกับลูกน้ำนะเพคะ
พงคีรี จะได้ยินตามนั้นแล้วแม่นบ่
เพคะ
ดีแล้วล่ะเสด็จพี ดีแล้วล่ะพวกเจ้า นั่นคือพงคีรีสีไว้สีประไพ จงฟังเล่านะ นี่กงศิลสายพินลูกของเล่า ตอนนี้เสด็จพีของเล่าน่ะเดินทางประพาสป่าเหนื่อยล้ามาหลายวันแล้ว ตัวเล่าเองน่ะสิพาเสด็จพีเข้าไปบรรทมเสียก่อนพวกเจ้า ยังบ่เคยมาชมเวียงวังแห่งนี้ พวกเจ้าก็เชิญตามสบายเลยนะ
เพคะ
ไปเพคะ
เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เข้าพักผ่อนเพคะ
วิบักน้อยๆนี่จะแม่นตับเป็นตะวานให้
มิตรผูกเป็นตับหวานๆเนี่ยน้องหล่ะ
ยาย
เมียไอ้หลานเด้อ
ไม่ยังบ่บอก
อีหยังเดี๋ยวนี้
แม่น้ำเต่าแม่น้ำเอือง
เป็นอย่างอันแม่นางทั้งสามพวกเจ้าดีใจเย็นๆสาก่อน
คือว่ามามีเมีย
คือแบบบอกว่าเสด็จพี่บ่มีลูกบ่มีเมียบัดเฮาบ่หาเดียวมากแล้วคือบอกแล้วเป็นเมียน้อย
นมเตา
ไอ้ทั้งเต่าทั้งอึงเอารถ
ว่าจังใดแม่นมอึง
นมอึ้งได้บอกจักเทียบว่าเพิ่นบ่มีเมีย
แมนพวกฉันสองคนบ่เคยเบานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ยาย ยาย
เป็นหยังบ่บอกบ่เว้ากับเป็นหยังบ่บอก
ฟังน้องก่อน ไม่ยังดูนี่สิใบอดเอาซะก่อน มันสิอดจังไหนเห็นหมดอะค่าหนังเขาของข้าหูตำตาขนาดนี้แต่บอกเขาสามคนกับบ่แห้งแล้ว
เย้ เย้เราออกจะสวย
ยังสิได้มาหารสี่อีก รับบ่ได้รับบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย้เราออกจะสวย
แม่เร็ว
ดูสิต้องมาแบ่งผัวกับคนอื่น
เดี๋ยว ฟังแม่นมก่อนเมียก็ได้ปิดแล้วอีหยังก็ได้ปิดแล้วมองพักมองนอนพวกเจ้ายังบ่ทันได้มี
แม่
สีหายนอนใสบัดที่เนี่ย
ตามแม่นมมาเดี๋ยวแม่นมจะพาไปหาหมองหลับหมองนอน
นอนบางดีบอ
แม่น
ฮะบ่ต้องห่วงเลยอยากนอนอันใด
ในวังปานนี้เนาะ ในวังปานนี้มันก็ต้องดีอยู่แล้วแม่นบ่แม่นมเตา
แม
แมนอยู่ที
น มาตามแม่นมมา
ไปก่อนเด้อเว้ากันจากสองสามความ
เขาต้องอดเปรี้ยวไปกินหวานเลย
เอาไปแต่งห้องทาเพิ่นปัสนะ
ก่อน
ไปเต็กห้องตี
ยาย
แบบนี้เอ็ม
ได้ยินบอโบราณเพิ่นมาน่ะ
ว่าอย่างน้องลา
เอาน้ำคุณไว้ใน
เมียนเอ้ย
เอาน้ำใสไว้นอก
ไอ้นอก น้ำใส
อดเอาสะก่อน
น้ำใสตีน้องลา
จ้า อันใดสิได้กินมันก็สิได้กินใหญ่เห็นบ่ลูกมันน่ะตับเป็นตาหวานบ่ลูก
อดเอาตี โอ้ย
แม่นลูก
มันมีแนวดีหลายอย่างอยู่เนี่ยมึงไม่น้อยนั่งอยู่กับกะตาปา
อดเอาเด็กใหญ่อดเอา
เมียนเอาจังสิ เดี๋ยว เขาต้องสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา
แมนค่ะ
ตอนนี้เขาไปเบิ่งลาดเล่าซะก่อนว่าเขาสิเฮ็ดอีหยังกับมันได้แน่
นั่นละนั่นละ แมนค่ะอันเมียไงภาษาแปลๆซ้ำนั่นเนาะเอียยเขาสิกำจัดมันให้เบิดกินตับมันให้เบิดดีบ่คะ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมว่าเฮาบ่แม่นผีธรรมดา
ผียังนังลา
ผีโพง
สลาดพร้อม
ถ้าจังสันมื้อนี้เฮาไปพักผ่อนเดี๋ยวจังเตรียมวางแผนใหม่เนาะน้องหลาเนาะ
แมนค่ะ แมนค่ะเย้ย ขอให้ฟังกันให้จบคัน บทประพันธ์เขาบ้านใหม่ คำก่อนใส่ศาสตร์อ่างพ่อปาดลางสักสบู่ ผ่านผู้ฟังกากลูหมอลำมูมันมีหลาย มีก่อนตายและก่อนเดากะเราฟังดอกมาแล้ว พวกดิฉัน ยานมันขวางคือกลางเกินบ่ลงเอาน้ำพา ตามทนอแม่ป่าบ้านท่าแข่งผู้ใด อาจารย์ฉันก็ได้สอนใส่ให้จำเอา อย่าไปนินทาเขาแม่นสิเดาหรือสิดน คนผู้ฟังอยู่ทั้งไต คอยฟังไปอยากรู้บ่ มีบทรักและบทงอนมีบทกองและฉากบูกำลังเล่งตื่นตัว อย่าสิมัวเอาโอให้เฝ้าปินหูฟัง ก่อนลำจางหมอลำสวยหมอลำสวยหมอลำสวยให้อวยตา ดอกมา พี่ เอ้ย
ว่าจะได้เดี๋ยวนี้น้องหลาสีประไพ
เอ้ยยังมีความสุขดีอยู่บ่คะสุมือนี่นะ
เบิ่งสีหน้าเอื่อยในแม่มันดูมีความสุขปานนั่นติ
กับบอละเนาะน้องกระทุกหลายหลายเอ้ยค่ะ
จักสิเฮ็ดจังใดใหญ่น่ะบ่คิดเลย ว่าการที่เฮาเข้ามาในเวียงในวังน่ะ พระองค์สิเฮ็ดกับเฮาแบบนี้นี่เมื่อบอกเฮาน่ะว่าเฮามาเป็นเมียเป็นพระมเหสีอย่างดับอย่างดีทั้งสามคนเฮานี่
เมียน
จังใดจังเฮาเอาเฮามาเป็นเมียน้อย
ใหญ่คะ
คะ
เฮาน่ะเป็นตั้งศักดิ์ศรีของเฮาน่ะเป็นตั้งผีโพง
แม่น้อง
แม่พญาผีโพงค่ะค่ะสิไม่ให้เฮาเป็นเมียน้อยด้อยค่ากับมนุษย์บ่ได้คุณพี่คนสวยต้องวางแผนจัดการนะคะ
มันบ่ยากน้องล่ะ ตอนนี้พี่คิดแผนได้แล้ว แม่น ว่าแล้วเอ้ยเฮาเก่ง
โน
ในเมื่ออีเกียงก่อน มันเป็นมาร ขวางเฮา
มันหัวใจคักๆ
แม่นมานหัวใจคักๆเลย พี่น่ะจะจัดการวางแผน
วางแผนจังใดคะ
อ้าวในเมื่อเราน่ะเป็นถึงปอบเป่าเป็ดเป่าพงผีแมนบ่
แมนค่ะ
เฮาสิเฮ็ดจังใดก็ได้เฮาสิแปลงเป็นหยังก็ได้ พี่น่ะ จะปลอมตัวเป็นอีเกียงก่อน แล้วออกตะเวนหากินใส่ตับไตไทยบ้านไทยเมือง
แล้ว
แล้วให้คนมาเห็นเขาจะได้ซาได้ลือ ว่าอีเกียงก่อนมันเป็นปอบเป่าพองผี ฉลาด
คุณพี่ฉลาด
ให้ที่หนึ่ง
สุดยอดให้หลานไหลไปเลย
แต่ว่า ให้มันเป็น เป่าเป็นเปรตเป่าพงผีเลียวยังบ่จบนี่น้องลา
จังใดอีกคะ
อันใดอีก ในเมื่อมันเป็นเปรตเป่าพงผีเลียว เขาจะต้องไปกราบทูลกับเสด็จพีหาเรื่องใส่มันไล่มันออกจากเวียงจากบ้านของเฮา แล้วก็เฮาน่ะจะได้ทั้งเสด็จพีแล้วก็ได้ทั้งเวียงทั้งวัง ของห้องปราสาทแห่งนี้จังไดล่ะน้องลา
คุณพี่
ฮะ
จะแมนฉลาดเนาะค่ะเนาะสมแล้วก็เป็นผีโพงมหาเสน่ห์
มันแน่นอนอยู่แล้ว
วันนี้อีหลาหิว
หิวแล้วตี
พี่
ขา
น้องบ่ได้กินหยังตับไตใส่พุงม้ามเสียมจี้
โอ้ย โอ้
บ่ได้กินจากเที่ยบอกมาเลยอยากน้ำลายไหล
ย อย่าเบาไหลใหญ่น้ำลายไหลได้ดูนี่ เอาจะสีน้องลา
จังใดคะ
มุตู่สองคนนี่ไปเลย ยายแหกออกหากินตามสบายได้เต็มที่
อีหลีมาจ้า
ยายอนุญาต
โอ๊ยโอ๊ย อยากน้ำลายไหลแล้ว
เลือกกินได้เต็มที่เลย
ไผก็ได้มันบ่ยาย
โอ้ยยิ่งเด็กน้อยอ้อๆนั่น ตับกำลังหวานให้แนมไปแล้วล่ะ
เมียน แนมละบอ
สิกินบักหน่อยๆน้องอยู่ข้างนั่นละเฮ้ยตับเป็นตะวันให้
เย่ก็ว่าป้าตาเป็นตาแซ่บน้องละเฮามาฝ้าวไปเถอะขนาดเย่อยู่นี่เด้อพวกน้องสิไปหากินก่อนเด้อ
จ๋า ไปอีสิได้แปลงกายเป็นอีเกียงพร
มามามา มามา
เฮ็ดให้มันสำเร็จนะ
เฮ็ดให้แนบเนี่ยเด้อเย่เด้อ
ขอสักข้าหน่อยสิ
เอา อ้า
ไปเฮาฝ่าไปกินอยากแห้งแล้วโอ้ยบ่ไหวแล้ว อีเกียงก่อน มึงเซ็ตกูแท้มือนี่ พ่อแต่นั่งคิดได้คู่หนึ่งนาฬิกา ได้เวลาพอดีที่คะเนหมายไว้ ว่าเราแย่งไปกำหอห้องผู้เมียใหญ่ มันคงหลับแสบซอยบ่มีหูเรื่องใด แผนผีพงนี่ต้องได้นับว่าหนึ่งทางดี ใส่วิธีหัวสมองกันกองถูกแรงเศร้า เล่าว่าหวังสิเป็นหน่อยเมียปลายล่างถ้วยบวง ความอุกตับขับสวงให้เมียหลวงเอกตนสิวนข่าให้บุญวี เอาให้หนีจากบ้านเขตทินปางป่า ให้มันตนหนีป่าผากพาลานี พงคีรีเป็นตนคนเดียวต้องเป็นไง พอแต่นั่งคิดได้ ก็เลยเปล่าแม่นบ่นา ละ นี่นอ บ้าว่าแล้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ห้องที่นี่น่ะสิแปลงร่างเป็นอีเกียงก่อนเบิ่งก่อนดอก โอมเพียง
สมใจอีพงคีรีละเด้อบัดนี้ <laughs> อีเกี่ยงก่อน มึงเสกกูคือมึงแบบใด รูปร่างลักษณะ หน้าตาก็เป็นมึง <laughs> สาใจกูเหลือเกิน ได้เวลาสิน้ำลางของมึงเนี่ย ไปทำกินกบกินเขียดกินขี่หมาแล้วละอีหลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกูก็ต้องกินคนเนี่ยมันสมบทสมบาท
นับตั้งแต่วันนี้จะไม่เป็นละกะหรี่อีกเลย ทำให้คอยเป็นโรคกินต้มเป็ดต้มไก่ก็บ่ได้กินได้แต่ข้าวกับเกียร์กินได้แต่ข้าวกับเกียร์
ร้องกะร้องบ่ถือก
ฮะ
ร้องกะร้องบ่ถือก
ลองว่าเถอะ
แต่สิร้องสู่ฟัง
ลองให้ฟังแน่แม่นมเอือง
นับตั้งแต่วันนี้จะไม่เป็นละกะหรี่ต่อไป นับตั้งแต่วันนี้จะไม่เป็นละกะหรี่ต่อไปย่านหลายคอยย่านโลกเอดย่านหลายคอยย่านโลกเอดสี่คักคักสี่คนคักคัก
แม่นกเอือง <laughs> ญาติกับญาติอยู่ดอกเขาบอกว่าอย่างนี้
นี่แหละ เป็นอย่าง ว่ายังไง
ชายหนึ่งในดวงใจ
จ้า
ชายต่อไปคือกำไรอีปี <laughs> แม่นม
เอ๋ย
บ้านเบื้องท้องฟ้าดูแลแม่นม
เป็นจังไหนแหละ
เป็นมืดมืดครึ้มครึ้มสะเดป้าแม่นมเจ้าบยานผีปอบผีเป่าคือข่อยตี
ผู้ใดสิบ่ได้บ่ย่านเนาะ
เจ้าสิย่านผีปอบผีเป่าเจ้าได้นอนหนาเจ้าให้คือผีปอบผีเป่า
เจ้ากระไดเนาะเจ้ากระนกเข้าตวงท่วงตาแม่คักแน่เนาะ
อะข่อยคือผีเป่าอยู่จิเฮ้ย
เจ้าบ่คือผีเป่าดอก
จ้าละมาจ้าจริงจ้าละมาจ้าจริงจ้าละมาจ้าจริงเจ้า
เจ้าบ่คือผีเป่า
ตี
เจ้าคือผีหยังงูบ่
ฮะ
เจ้าคือผีหยัง
ผีหยังข่าว
โปเยโปโลเย
<laughs>
แม่นม
จ้า
อันตักแต่เฮาเฝ้ายามอยู่นี่เจ้าหูสึกว่าเมียว่าลาว่าอยากหิวนอนบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เสด็จพ่อเป็นบ้าเป็นบออีหยังไงเฮ้านี่มาเฝ้ายามสันเดแม่นมคอยละหิว หิวนอนเมตตาคอยละสิลับฮีล่งฮีล่งสะเด
เดี๋ยวนี้นะ
นมอึงนมเตา
เมียงเฮา
ฮะเอา
คอยเล่นมุลีน้ำแน่
ละ
ครับ
พวกแม่นมบ่ได้เรียนมูลี่มึงออกมาหยังมึงสาบยานผีปอบผีเป่ากินตับกินไตมึงแค่
โอ้ยผมว่าย่านดอกผีน่ะ
แมนอยู่
บ่ย่านผี
แมน
บ่ย่านจังไดเมียงเฮาตอนนี้คนแห่งเสียไปเรื่อยๆยกแห่งตายไปทุกมือได้ล่ะ
เมน ตอนนี้ในเวียงในว่างเฮาผีปอบผีเป่าระบาดตายกันหลายได้ลามึงบ่ย่านตีละ
โอ้ยผมว่าย่านดอก
<laughs> บ่ย่าน
ครับ
มาหยังก็ว่านี่
มาส่วนหมูเจ้าเล่นมุลีเหรอครับ
แม่นมเตา
ว่าจังไดแม่นม
บักน้อยๆนี่จังไดมาส่วนเฮาเล่นมูลี่ มันมาเป็นหมูเฮาก็ดีแล้วเด้แม่นม <laughs> แม่นม
แม่นมเอิงอีปรอบ
แม่นมเอืองจักซี่แล้วคันว่าเล่นมูลี่แม่ป้ากะมักอยู่ดอกลา
ครับ
โอ๊ยเอาจักซี่เอา
นมเตา
เฮ้อ
ข่อยคือยังไงคิดว่าข่อยตอนนี้อายุ8-9 ขวบอยู่นี่แหละตอน
กะตามมาเถอะเฮ้ยลาลาลา
ครับ
คันอยากเล่นอีหลีบักลานับก่อนเด้อ
ครับ
แม่นมสอโคตรสิเป็นผู้ไปลี่
ครับ
บักลานับดีๆปิดตาพร้อมเด้อ
ปิดตาพร้อมนับดีๆอย่านับโกงแม่นมเด้อ
ครับ ผมสินับแล้วเด้อ
นับลานับ
หามองลี่แม่นมเตา
หนึ่ง
พูนพูนพูน
สอง วิลลี่ไปนอ สาม สี่ ห้า หก
เด็กหน่อยคนนี้นี่เอง
เจ็ด แปด
ฉันน่ะ เห็นอีเกียงก่อนพอดี
เก้า
พ้องคิลี่นะได้โอกาสนี่ละสิเอาล่างนี่ล่ะ
สิบ 11
ไปกินตับกินไตใส่เด็กหน่อยคนนี้
12 13 14
บอกแล้วก็ไปไกลๆมันก่อน
15
ว่าเวรยามอยู่บ่งนี้
16
บักอึงบักเต่า
17
ต้องมาเฝ้าเวรยามมันคงสิไปรับนอนได้แท้เดี๋ยวมันกสิมา
18 19
ฉันจะกินเด็กหน่อยคนนี้ถากันแล้วกัน
20 21 22เอ้า เสด็จแม่เกียงกร
จ้าเอ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าลูกหลา
ครับแม่
ว่าแต่ว่า บักหลาไม่เห็นอย่างอยู่นี่
ผมมาเล่นมูลีครับ
เล่นบุรีติลา
ครับ
ให้แม่เล่นน้ำเนี่ยเป็นยัง
เอ้าผมก็ไม่เคยเห็นแม่ออกมายามมื้อคืนครับ
ตอนเนี้ยแม่อยากมาแม่บักหลา แม่อยากมาเล่นบุรีน้ำบักหลาแม่ <laughs> บักหลา บักลาให้แม่เล่นบุรีน้ำในลูก <laughs>
เอาแม่ก็บอกสิ
เสด็จแม่อยากเล่นบุรีน้ำบักลาแต่ว่าตอนนี้ซอยเสด็จแม่นะลูกลา
เอา ซอยหยังครับ
แม่ได้หิวไรแม่บักลา
อยู่หยังครับแม่
หิวใส่บักลาดิเนี่ย บักลามาเป็นอาหารของแม่เนาะ
ซอยแน่ แม่
แล้วเด้บักน้อยๆบ่มาหาเฮาจะเคลียร์แม่นมอึง
ทั้งแสบทั้งหิว
มึงฝ้าวไปหาทำไม
อึ่งบักเต่ามาพอดี
ตั้งแต่นับได้นับไปหา10 60เดียวมันยังบอกไปหาเขาจะเขี่ยอยู่
พอดีเป็นเมื่ออึ่ง
เฮาลี่สามเทียสี่เทียบ่เห็นเด็กน้อยผู้นั้นมานำหาเฮาแหม่
ไปเบิ่งดูแม่นมเตา
ว้าย
เกียงก่อนแสบไหล
เฮ้ย
เกียงก่อน
แม่น้อยเฮ้ยผีโพกผีปอบกินสายเด็กน้อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ว้าย เสด็จแม่
เต่า
แม่นม
เสด็จแม่เกียงก่อน
มาให้แม่กิน
ซอยฉันเนี่ยเต้า
เอ้ย
ตับแน่ลู
เต้า
ก
เต้า
แม่เกียงก่อนได้ลูกพากันยานอีหย
แม่นม
เอ้
ัง
ย เอ้ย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 
มาให้แม่กินตับก่อน
ซุ่มสาวนางลอม อย่าเฝ้าลางนี้ป่าจ้องสายตายมันคักบัดเถื่อมีแนวพอง แม่นว่าผิวกายคำตัวดำบ่ขาวพองในจิตใจบ่ลอยเล่เอาทองเกี่ยวโทขาย เมืองหนองบัวจะมันอายสิแจกจ่ายตามน้ำบาศิลปินผู้พอย ผาดในทรงเสริมเติมบาง เดินไปทางอีสานกำทางหนองบัวลำพูเสียนหูดอกคุณค่า บ่าวหมอลำสิตั้งท่าเตรียมตัวคอยรับตอน หากแฟนนั้น บ่นายสั่ง นี่น้อง เฮ้ยบ้านเมืองของเราสุมือนี้ เป็นอย่างมาจังบุญว่าเยี่ยงนี้ ท่านโดนกระไรมี ได้ยินข่าวว่าผู้นั้นตาย ท่านโดนกระได้ยินข่าวว่าผู้นี้เจ็บ บ้านเมืองของเราเป็นอะไรกันไปนี่วะ เฮ้ย จะทำยังไงดีกับบ้านเมืองของเรา
ว้ายพระองค์เพคะ พระองค์โอ้ยพระองค์เพคะ พระองค์เพคะ
น่าตื่นตาท่วงกันพวกเจ้า มีอะไรกันจะมาบอกเล่านี่
บอกไปเต้าบอกแม่น้มเต้า
พระองค์เพคะเมื่อกี้นี่แม่นมเต่ากับแม่นมอึงไปพ่อผีเป้าผีโพกกำลังกินตับเด็กน้อยเพคะ
แม่ละค่ะพระองค์
พวกเจ้าเอาอะไรมาพูดนี่ฮะ มันมีความจริงอยู่บ่
มีแต่นอพระองค์
พระองค์เพคะ
พระองค์
พระองค์เพคะ มันเป็นความจริงอีหลีเพคะดิฉันไปเห็นกับหูกับตาของหม่อมฉันเลยเพคะ
แม่ละค่ะพระองค์
แสดงว่า พวกเจ้าได้เห็นกับหูกับตาแล้วเป็นบ่
ไม่แล้วเพคะ
แม่ละค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังบ่ทันได้เชื่อดอก ถ้ามันมีจริงแล้วก็บ้านเมืองของเฮามีผีโพงจริงแล้วก็ พาเฮาไปเบิ่งให้เห็นกับหูกับตาพุ่นดู
ไปเลยพระองค์เพคะไปเลยค่ะพระองค์อุ้ย แม่นมเบาหลายจังหวัดสันพระองค์
เขาต้อง
ลองนำทางมึงดูเต่า
เพคะ
น้ำ
อึ้ง
พระองค์เพคะเชิญเสด็จเพคะ
มาเร็วๆค่ะพระองค์
เฮ้ยมันจะเป็นความจริงหรือนี่
มาแล้วนะคะ
ลองไปเบิ่งกันนะ
ไอ้เกี่ยงก่อน บักอึงอีอึงอีเต่ามันจะต้องไปฟ้องเสด็จพีบอกวอนให้มาบังอีเกี่ยงก่อนกินตับบักน้อยๆนี่แน่นอน จากน้อยอีเกี่ยงก่อนมันก็จะได้ <laughs> โอ้แสบเหลือเกิน
พระองค์เพคะ
มาค่ะเพคะพระองค์
พระองค์พระองค์อย่างเร็วๆแล้วสิบัท่านกาสากรพระองค์เพคะ
พระองค์รีบๆมาเพคะ
ไหน
เร็วๆ
เร็วๆ
ล่ะที่เจ้า
นำมา
เพคะ
ว่านั่น
นี่ค่ะเพคะนี่ค่ะเพคะนี่นี่นี่ค่ะเพคะ
พระองค์ พระองค์เบิ่งดีๆเพคะพระองค์ผีนั่นน่ะเพคะพระองค์ค่ะ
มันโจกกินตับกินไตเห็นว่าเพคะ
พระองค์
ใช่จริงๆด้วยนี่
ว้าย
ผีเพคะพระองค์
พระองค์เพคะพระองค์พระองค์เพคะมาเบิงอุ้ย อันแม่นมเอืองพระองค์เพคะตอนพวกฉันมาเห็นใหม่ๆยังเป็นคนอยู่เดี๋ยวนี้มันสูบกินโตกินตับ สูบกินล่างจนว่าเบิดเหลือแต่เสือกกับกางเกงเพคะ
ใช่จริงๆด้วย
เขาที่บอกว่าหลับ
มันเป็นฝีมือของผู้ใดกัน ปอบตัวไหนพี่พวกตัวไหนกันนี่เฮ้ย
พระองค์เพคะหน้าตาปอบ พวกฉันสองคนก็เห็นอย่างชัดเจนเพคะ
แม่นละเพคะพระองค์
พวกเจ้าตอบเราได้บอกว่า หน้าตาเป็นแบบไหนแม่นผู้ใดกัน
พระองค์
พระองค์
พระองค์อย่าว่าจังสันจังสีนะเพคะพระองค์
เดี๋ยวไงครับ
ในนามของเต่าตุนเนี่ยเต่ากับปันอึงเนี่ยพากันน่ะ
เห็นอย่างเต็มตาสอง
เห็นกับหูกับตา
กับหูกับตาเพคะ
ว่า
ผู้นั้นเป็น
เป็
ผีเป่าผีโพง
น
เป็นคือ
คุณแม่เกียงก่อนเพคะ
ฮะ เป็นไปบ่ได้
จริงๆเพคะ
อิลีเพคะ
จริงๆเพคะ
ถ้าพวกเจ้าเว้าความเท็จแล้วก็เจ้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น
พระองค์
เราบ่เสือเราต้องตามแห่งกูกับตา
ไปเลยเพคะเร็วๆเมื่อกี้นี่ก็ยังยางเห็นอันข้างหลังอยู่เพคะยางน้ำเลยค่ะเพคะ เร็วๆแม่นม
ไปนม
เร็วๆ
<laughs> พงคิรีสะใจหลายอีเกียงก่อน มึงยังนอนกอดลูกมึงอยู่ในห้องแม่นบอกตอนนี้นะกูได้แปลงร่างของมึงเนี่ยไปกินตับกินไตกินใจกินพุงบัดนี้ล่ะสิได้ลายพระคาถาหายโตออกไปจากนี้ให้มึงน่ะเป็นคนผิดเด้ออีเกียงก่อน <laughs> โอม
ไปเลยค่ะพระองค์พระองค์เพคะ
มาดูเห็นกับตาพวกเขาดู
พระองค์เพคะ อุ้ย
ถ่าและนม
พูดแถวบทเสือในสายตาเลยว่า คนที่วิ่งมาเมื่อกี้ จะเป็นเกียงก่อนสุดที่รักของพี่ เจ้าเห็นบ่
พระองค์ พระองค์เพคะชุดสีเดียวกันเลยนะเพคะทั้งหลังเพคะ
เมนละเพคะพระองค์
แม่นแล้ว เพราะฉะนั้น เขาต้องเรียกตื่นขึ้นมา เพื่อจัดการสิ่งนี้มันเร็วที่สุด เกียงก่อน เกียงก่อน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่